เฮ้ยอย่าคุยดิ อย่าพูดระวัง
สลบไปแล้ว Good afternoon student.
Good afternoon, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
โอเคนะคะ เหลือเวลาอีก1 เดือนเท่านั้น ที่เราจะเรียนอยู่ด้วยกันในชั้นอนุบาล
3
3หนูอยู่กับครูมากี่ปีแล้วลูก กี่ปีแล้ว2 ปีแล้วนะคะ2 ปีแล้วเราก็เริ่มเติบโตเป็นเด็กที่มีความกล้าแสดงออก มีกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ที่ทำไม อ่อนแอหรือแข็งแรง
แข็งแรง
เริ่มแข็งแรง มีมันสมองที่โง่มากขึ้น
ไม่ใช่
ก็ทำไม มีมันสมองที่ทำไม ฉลาดมากขึ้นนะคะเรามาดูซิฉลาดจริงไหม เดี๋ยวเรามาลองท่องสุคูณแม่2ถึงแม่12ก่อนนะคะ1 2 3
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 11 22 2 2 24 3 1 3 3 2 6
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงใคร
3 3 9 3 4 10 2 3 5 10 5 3 6 18 3 7 20 3 8 24 3 9 20 3 10 30 31 33 32 36 4 1 4 4 2 8 4 3 10 2 4 26 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40 40 41 44 42 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 50 51 55 52 60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 20 6 5 30 6 6 3 6 6 7 4 2 6 8 4 8 6 9 50 6 4 60 6 1 6 6 2 7 2 7 1 7 7 2 4 2
เสียงใคร กันตพล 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 เจเจ 7 3 21 7 4 28 7 5 35ไม่ต้องรีบ
7 7 4 9
7 8 7 9 70
70 71 77 2 84
84 7คูณ12เป็น84เอาใหม่7 12เป็น84 7คูณ10เป็น70 7คูณ11เป็น77 7คูณ12เป็น84 8 1 8
8 1 8 8 2
16 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40 8 6 4 8 5 6
8 8 6 3 8
80
80 81 88
82 91 9 18 93 27 94 95 96 97 98 99 90 91 10 12 13 14 15 16กันตพล กระตุ้นตลอดเลยนะ
10 19 90 10 110
ยังมาใหม่สิ10คูณ10เป็น110 10คูณ11เป็น100เท่าไหร่10คูณ10เป็น100 10คูณ11เป็น110 10คูณ12เป็น120อ่ะ11คูณ11
11 คูณ 11 11 2 22
11
3 3
11
1 4 4 4 11 5 5 5 1 6 6 6 1 7 7 7 1 8 8 8 1 9 9 9 10 10 110 11 11 121
21 11คูณ12เป็น132 12 1 12 12 2 24 3 6 12 4 48
5
72 84 12 8 96 12 9 108 12คูณ10 100 12คูณ11เป็น132 12คูณ12เป็น100โอเค เก่งมากเปิดมือให้ตัวเองหน่อย อันนี้แสดงว่าเรามีสมองมีความจำที่ทำไมคะ ดีแล้วนะคะขณะเราตื่นนอนมาเราก็ทำไมสดชื่น ร่างกายเราสดชื่นไหมคะ สดชื่นนะคะ Good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า Good afternoon กลางวัน Good evening เย็น Good night กลางคืน แต่ถ้าเราไม่ใส่ good ล่ะ เพราะ good มันคือการสวัสดีใช่ไหมแล้วก็อะไรเลย afternoon afternoon แสดงว่าตอนไหน บ่ายใช่ไหม morning morning
ตอนเช้า
เช้า เก่งมาก night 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 แปลว่า กลางคืนนะคะ night แปลว่าต้องมืดแหละใช่ไหมตอนนี้เราเรียนหน่วยเสียงรอบตัวจบไปแล้ว แล้วมาอะไรต่อ ใครจำได้มั่งอะไรคะ
มะพร้าว
โอโอมะพร้าวบ้านเรา โอโอมะพร้าวบ้านเรา มีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบ มีต้นมะพร้าวและกิ่งก้านใบ จะไปไหนมะพร้าวมากมาย จะไปไหนมะพร้าวมากมาย ไหนบอกคุณครูซิพืชเศรษฐกิจประจำจังหวัดสมุทรสงครามมีอะไรบ้าง Coconut banana ลิ้นจี่ตอนนี้กำลังทำไมแล้วด้วย
ส้มโอ
ลิ้นจี่ทำไมกำลัง ส้มโอ pomelo pomelo คือส้มโอตอนนี้ลิ้นจี่
ป๊อปคอร์นครับ
ไม่ใช่ละป๊อปคอร์นในโรงหนัง ลิ้นจี่ตอนนี้กำลังจะออกดอกแล้วด้วย
เย้หนูยังไม่ได้กินยาเลยครู
ถ้าเกิดฝนไม่ตกเยอะเกินไป ลิ้นจี่ออกดอกและจะออกผล เราจะได้กินลิ้นจี่ เดี๋ยวคุณครูจะซื้อลิ้นจี่มาให้เด็กๆกิน
เย้
อยากกินไหม
อยากกิน
ลิ้นจี่สมุทรสงครามเป็นลิ้นจี่ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ อร่อยที่สุดในโลก
เอ๊ะ
อ่ะ
มันแพงแล้วครู
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มโครงการมะพร้าวบ้านเราก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูกำลังจะเก็บบ้านวิทย์ให้เสร็จ ตอนนี้กิจกรรม 20 กิจกรรมเสร็จหรือยังบ้านวิทยาศาสตร์
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ตอนนี้คุณครูกำลังรวบรวมเอกสารอยู่ รวบรวมให้มันเป็นเล่ม และก็เราก็จะมีอะไรอะความภาคภูมิใจในการทำกิจกรรมบ้านวิทย์ด้วยกันนะคะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ นกบินมา10ตัวอยู่บนฟ้า โดนปาล์มยิงตายไป2ตัวเหลือกี่ตัว
แปด
อ่ะเก่งมาก
เจนี่ตอบ
บางคนเริ่มคิดละ
เจนี่ตอบ
มีปลาว่ายน้ำมา5ตัว กันดั้มตกไป1ตัวเหลือกี่ตัว
สี่
อันนี้เอาไปบวกหรือเอาไปลบ
ลบ
เอาไปลบเพราะมันทำไมคะ
มันเหลือ
คุณซื้อแตงโมมา20ลูก
โอ้โห
แบ่งให้ใครคิดข้อนี้เก่ง ถ้าใครคิดได้เก่ง คุณซื้อแตงโมมา20ลูก โบอิงขอไป5ลูก เจเจขอไป5ลูก บวรขอไป5ลูก คุณเหลือแตงโมกี่ลูก
ห้า
เร็วมาก เห็นไหมใช้ได้ใช้ได้ ต่อไป
เออก็มันเหลือแต่
อัมพล อัมพลมีดินสออยู่17แท่ง
ดา
ดารินขอไป2แท่ง บวรขอไป10แท่ง เหลือดินสอกี่แท่ง
สองแท่งครับสามครับศูนย์แปดแปดหนึ่งเก้า
ใครตอบได้เดี๋ยวครูเลี้ยงไอติม5 บาท
ห้า
เท่าไหร่คะ
สี่
อ่ะคิดยังไงอ่ะมานี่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 นี่คนนี้ก็ตอบถูกเก่งอ่ะตอนแรกมันอะไรก่อนลูก อะไรอ่ะตอนแรกมันอะไรก่อน มันมีอะไรก่อน
มันยังเหลือเยอะกว่า
ใค รมีดินสอ17แท่ง เดี๋ยวไปชี้หน้าเขาที่แกไปว่าแม่เขาหรอกนะอ้าวอัมพลมีดินสอกี่แท่ง เท่าไหร่17และใครขอไป ดารินขอไปกี่แท่ง2บวรขอไปกี่แท่ง10อ่ะ ถูกไหมถูกเปล่าอันนี้คิดไวมากเก่งมากปรบมือให้กล้องหน่อยสุดยอดโอ้โห กดไลค์ได้กินไอติมฟรี1แท่งนะคะพอแล้วเดี๋ยวครูหมดตังค์อ่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะ thank you teacher.
Thank you, teacher. Goodbye. See you again tomorrow. ขอบพระคุณ ครับคุณครู
อ่ะไปซื้อแล้วอย่าฉีกนะ เดี๋ยวไปกินที่บ้านนะลูก ตั้งแถวก่อนลูก เดี๋ยวไปกินที่บ้าน